สิบห้า ประโยคขึ้นรถไฟ 乘火车乘火车去上海乘火车去上海乘火车去上海โดยสารรถไฟไปเซี่ยงไฮ้คำว่าเฉิง เฉิง แปลว่าโดยสาร หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าจั่วหัวเชอที่แปลว่านั่งรถไฟนะคะ ส่วนคำว่าเฉิงจะเป็นคำที่มีความเป็นทางการมากกว่าค่ะ เฉิงหัวเชอจึงแปลว่าโดยสารรถไฟ คำว่าชื่อ ชื่อ แปลว่าไป และคำว่าช่างไห่ ช่างไห่ แปลว่าเมืองเซี่ยงไฮ้ค่ะ火车站怎么走？火车站怎么走？火车站怎么走？สถานีรถไฟไปยังไง ประโยคนี้ก็คือการถามทางไปสถานีรถไฟนะคะ ก็คือสถานีรถไฟไปยังไง อยู่ที่ไหน ไกลไหม เป็นต้นค่ะ คำว่าหัวเชื่อจ้าน หัวเชื่อจ้าน แปลว่าสถานีรถไฟ คำว่าเจินมะ เจินมะ แปลว่าอย่างไร และคำว่าโจ โจ แปลว่าไป火车站怎么走สถานีรถไฟไปยังไง我先看时刻表。我先看时刻表。我先看时刻表。ฉันจะดูตารางเวลาก่อน คำว่า我我แปลว่าฉัน คำว่าเซียนเซียนแปลว่าก่อน คำว่าข้าน ข้าน แปลว่าดู และคำว่า时刻表时刻表หมายถึงตารางเวลาค่ะ ตารางเวลาที่สถานีรถไฟที่สนามบิน คือตารางแสดงเส้นทางต่างๆ เวลาที่รถออก และเวลาที่ถึงที่หมายค่ะ เวลาที่เราไปสถานีรถไฟและต้องการซื้อตั๋วเลย ก็ต้องดูตารางนี้ก่อนค่ะ售票处在哪里？售票处在哪里？售票处在哪里？ห้องขายตั๋วอยู่ตรงไหน คำว่า售票处售票处คำนี้แปลว่าห้องขายตั๋วหรือว่าที่ขายตั๋วนะคะ โดยอาจจะมีลักษณะเป็นเคาน์เตอร์ก็ได้ค่ะ ที่ขายตั๋วที่โรงภาพยนตร์ก็ใช้คำนี้เหมือนกันนะคะ售票处และคำว่า在哪里在哪里แปลว่าอยู่ตรงไหน อยู่ที่ไหน售票处在哪里ห้องขายตั๋วอยู่ตรงไหน และคำที่ใช้พูดกับพนักงานขายตั๋วนะคะ我要去我要去แปลว่าฉันต้องการไป คำนี้อาจจะตามด้วยชื่อเมืองหรือว่าชื่อสถานีเลยก็ได้นะคะ อย่างเช่น我要去上海ฉันต้องการไปที่เซี่ยงไฮ้下一趟火车几点发车？下一趟火车几点发车？下一趟火车几点发车？รถไฟขบวนถัดไปออกกี่โมง คำว่า下一趟下一趟แปลว่าขบวนถัดไปค่ะ เพราะคำว่าทั่งคำนี้นะคะ แปลว่ารอบหรือขบวน คำว่าจีเตียนจีเตียนแปลว่ากี่โมง และคำว่าฟาเชอฟาเชอแปลว่าออกรถ下一趟火车รถไฟขบวนถัดไป几点发车ออกกี่โมง去上海的票多少钱？去上海的票多少钱？去上海的票多少钱？ตั๋วไปเซี่ยงไฮ้ราคาเท่าไหร่ คำว่า去上海ก็คือแปลว่าไปเซี่ยงไฮ้นะคะ คำว่าตะ ตะ เป็นคำขยายค่ะ แปลว่าที่ ซึ่ง คำว่าเพี้ยว เพี้ยว แปลว่าตั๋ว去上海的票ตั๋วไปเซี่ยงไฮ้ และคำว่า多少钱多少钱แปลว่าราคาเท่าไหร่一等座还是二等座？一等座还是二等座？一等座还是二等座？ที่นั่งชั้นหนึ่งหรือว่าชั้นสอง คำนี้จะเป็นคำถามจากพนักงานขายตั๋วนะคะ คำว่าอี้เติงจั่ว อี้เติงจั่ว คำว่าอี้เติงแปลว่าชั้นหนึ่งหรือว่า first class นะคะ จั่วหมายถึงที่นั่ง อี้เติงจั่วหมายถึงที่นั่งชั้น first class ซึ่งจะมีราคาแพงกว่า และมีที่นั่งกว้างกว่า สิ่งอำนวยความสะดวกก็มีมากกว่า คำว่าหายชื่อ หายชื่อ แปลว่าหรือ เป็นคำว่าหรือที่ใช้ในประโยคคำถามนะคะ และคำว่า二等座แปลว่าที่นั่งชั้นสองค่ะ ตอนที่เดินทางที่จีนนะคะ แอดเลือกที่นั่งชั้นสอง เพราะว่าราคาถูกกว่าค่ะ และดูลักษณะแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ เพียงแค่ที่นั่งอาจจะแคบกว่านิดนึงเท่านั้นเองค่ะ 二等座票卖完了。二等座票卖完了。二等座票卖完了。ตั๋วชั้นสองขายหมดแล้ว คำว่าไม่ ไม่ แปลว่าขาย คำว่าหวาน หวาน แปลว่าหมด และคำว่าละ ละ แปลว่าแล้ว ไม่หวานละ ขายหมดแล้ว ประโยคนี้ได้จากสถานการณ์จริงค่ะที่แอดไปเจอมา โดยทั่วไปตั๋วชั้นสองจะขายหมดก่อนค่ะ เพราะว่ามันราคาถูกกว่านั่นเอง你要买一等座票吗？你要买一等座票吗？你要买一等座票吗？คุณต้องการซื้อตั๋วชั้นหนึ่งหรือไม่ คำว่าหนี่ หนี่ แปลว่าคุณ เธอ คำว่าเย่า เย่า แปลว่าต้องการ คำว่าหมาย หมาย แปลว่าซื้อ และคำว่ามา มา เป็นคำลงท้ายประโยคคำถามนะคะ แปลว่าไหม หรือไม่你要买一等座票吗？คุณต้องการซื้อตั๋วชั้นหนึ่งหรือไม่好的，我要的。好的，我要的。好的，我要的。ตกลง ฉันต้องการ我要一张去上海的票。我要一张去上海的票。我要一张去上海的票。ฉันต้องการตั๋วไปเซี่ยงไฮ้หนึ่งใบ คำว่าจาง จาง แปลว่าใบ เป็นคำลักษณะนามของตั๋วนะคะ หรือว่าสิ่งที่เป็นแผ่นๆ เช่น กระดาษ โต๊ะ一张去上海的票ตั๋วไปเซี่ยงไฮ้หนึ่งใบ我要一张单程票。我要一张单程票。我要一张单程票。ฉันต้องการตั๋วเที่ยวเดียวหนึ่งใบ คำว่า单程票单程票แปลว่าตั๋วเที่ยวเดียวค่ะ我要两张往返票。我要两张往返票。
我要两张往返票ฉันต้องการตั๋วไปกลับสองใบ คำว่าเหลี่ยง เหลี่ยง แปลว่าสองนะคะ แตกต่างจากคำว่าสองที่แปลว่าเออก็คือ เหลี่ยงคือคำบอกจำนวนค่ะ เหลี่ยงจางสองใบ และคำว่าหวางฝานเพี้ยว หวางฝานเพี้ยว แปลว่าตั๋วไปกลับค่ะ站台在哪里？站台在哪里？站台在哪里？ชานชาลาอยู่ตรงไหน คำว่า站台站台คำนี้แปลว่าชานชาลาหรือว่าที่รอขึ้นรถไฟนะคะ